Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเรืองทอง เดินทางสะดวกใกล้สะพานภูมิพล วงแหวนอุตสาหกรรม ใกล้บิ๊กซีสุขสวัสดิ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงพยาบาลกรุงเทพพระประแดงและตลาดพระประแดงอาเขต ขนาดพื้นที่ 16.4 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเรืองทอง โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์บางปะกอก ขับตรงไปยังถนนสุขสวัสดิ์ 750 เมตร ให้ใช้ช่องทางขวาเพื่อกลับรถ ขับตรงไปยังถนนสุขสวัสดิ์อีก 500 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ 26 ขับตรงไปยังซอยสุขสวัสดิ์ 26 อีก 950 เมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขสวัสดิ์ 26 แยก 10 ขับตรงไปยังซอยสุขสวัสดิ์ 26 แยก 10 อีก 140 เมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอมรประธาน ขับตรงไปยังซอยอมรประธานอีก 60 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ ถึงแล้วครับโครงการเรืองทอง
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.